ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Doodle Pets กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากเกมอัปเดตมานาน แล้วผมก็ป่วยแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมานาน ทำให้ตอนนี้ ตัวใหม่เพียบเลย แต่วันนี้เราจะยังไม่ได้มารีวิวพวกตัวพวกนี้นะครับ เพราะว่าผมยังเก็บไม่ครบนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว สามตัวเทพของเกมนี้กันนะครับ ก็คือพวกตัวแบบ โอ พี อ่ะ เอาล่ะ เราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะครับ ตัวลูกบอล ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่โหดใช้ได้เลย แป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ของก่อน อืม อ่ะนี่ ฮึบ ตัวนี้เนี่ยมันจะกระโดดโจมตีใส่ตัวด้วยกันเอง แล้วก็โจมตีใส่ตัวอื่นด้วย แล้วดู โอ้โห โอ้โห นี่ความโกงครับ นี่คือความโกงของมันครับ ดูใหม่นะครับ นี่ ฮึบ โอเค ฮึบ ตุ้ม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  อือหือ โอ้โห อันนั้นแหละคือความโกงของมัน ถ้าเกิดเอามา เอามาแบบเต็มช่องหมดเลยอะ แบบโหด โหดมากๆอะ ถ้าเกิดเอามาใส่เต็มช่องอะ แต่อันนี้มันแค่ตัวนี้แล้วก็ เอ่อ พวกเนี้ยนะ มันก็เลยไม่โหดเท่าไหร่ แล้วก็มันโจมตีกันเองด้วยอะ เพราะฉะนั้นก็มันโกงอะ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แต่มันโหด เพราะว่า damage แล้วมันก็โจมตีได้หลายครั้ง เดี๋ยว แบบ นี่ เอาใหม่ ก็คืออย่างนี้ปุ๊บ อืม อืม ตัวนี้ ตุ้ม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  ถ้าเกิดเหลือตัวเดียวเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดเหลือตัวเดียวได้ปะ แล้วก็ถ้าเกิดทีมของเราเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวแหละ แล้วไอเนี่ย ฝั่งเนี้ยมันได้ มันด้านเนี้ยมันเป็น มัน มันได้สู้อ่ะ คือแบบเละอะ พันกว่า damage อะ โกงมาก ต่อไปนะครับ บุดดา ใช่ ชื่อมันว่าบุดดาจริงๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ย โอ้เดี๋ยว โอเค ตอนนี้เนี่ยวิธีการได้ให้เราไปตรง ทางลัดแปลกๆอ่าเอาจริงไม่ใช่ทางลัดหรอกที่เอโลกแปลกๆแนวโลกแปลกๆแล้วก็เปลี่ยนเอาอันนี้ใส่ขี่ฮึบ จริงๆเป็นตัวเล็กก็ได้ ขึ้นอ่า โอเคเอาใหม่ อ่าขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ฮึบนี่จะมีก้อนเมฆ ฮึบ แล้วก็ขึ้น obby ไป obby เล็กๆน้อยๆไปตรงนี้เลยโอ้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  โอเค เอาแบบนี้ดีกว่า ฮึบ ฮึบ นี่ถึงแล้วครับ ก็คือตัวนี่นี่ตรงนี้เลยวิธีการชนะนะครับตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากผมจะทดสอบให้ดู วิธีการเอาอันนี้ใส่ ฮึบ อ่ะไอตัวเนี้ยถึงแม้ตัวนี้จะอยู่ข้างหน้าแต่ว่าเนี่ยจะเริ่ม โจมตีก่อนและทำให้กลายเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราตีใส่ก็จะติดเชื้อไปด้วยแล้วมันก็ติดเชื้อหมดเลย ดูสิ แต่เรามีทางแก้อยู่ ให้ใช้ไอตัวเท้านี่ ไม่ก็ถ้าเกิดอยากให้ง่ายกว่านั้นใช้ตัวไม้กวาด ก็คือ อ๋อ ก็หลังจากหลุดไปเมื่อกี้เรามาคุยเรื่องนี้กันต่อ ซึ่งวิธีการจัดการก็คือเราต้องมีตัวไม้กวาดนะครับ อ่าหลังจากมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ก็ ปึ๊บอืม นี่มันจะเก็บกวาดก็คือตัวไม้กวาดเนี่ยมีความสามารถในการล้างเอฟเฟกต์นะครับ ทำให้ มันล้างเอฟเฟกต์ได้นั่นแหละเอาง่ายๆ โอเคเราเราเราก็เราไปก่อนแหละ มันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ แต่อันนี้แป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อตะกี้ผมวางผิดมันต้องอันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้มา แล้วก็นี่นี่ อ่านี่ถึงจะชนะนะครับ โอเค ตีก่อนเลย อ่ะปึ๊บ เก็บ อืม แล้วก็เก็บ อืม อันนี้ก็เก็บ อ่ะเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเราชนะแน่นอน ปุ๊บล้างเอฟเฟกต์โอเค เย้ชนะแล้ว ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ อู้เยี่ยม แล้วได้ตัวนี้อีกตัวด้วย ตัวต่อไปกันเลย สุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้ที่เป็นตัวที่โกงที่สุดนั่นก็คือ คือ ใช่ดอกไม้ โอเค และเหตุผลที่มันโกงที่สุด ถ้าเกิดเราเอาไอ้ตัวพลังงานก้อนสีดำ เมกะเลต เอามาสู้กับตัวดอกไม้เนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้โอเค นี่ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ เป็นถือว่าตัวรับนะครับ และก็อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะ ใครอยากจะเก็บไอ้นี่ เราเก็บไม่ได้ แต่เราเอามาใช้ได้ไง ก็คือ เนี่ย แต่เราจะเก็บมันไม่ได้นะ ผมเคยแบบว่า ผมเคยจะเก็บมัน แต่ว่าก็เก็บไม่ได้ ได้ตัวดอกไม้ปกติ คือถ้าเกิดใครอยากฆ่ามันเฉยๆก็ ใช้ตัวเควินเอามาสู้นะ อ่านี่ เราจะทำให้ดูแล้วกัน อัพ ปูม เอาเควินมาสู้นะครับ นี่ แล้วก็รอไปนั่นแหละใครอยากฆ่า แต่ว่า ผมไม่ เพราะว่ามันเสียเวลามากเลย โอเค ซึ่งอันนี้เนี่ย ตัวดอกไม้เนี่ย เราเอามาใช้กับ เอ่อ ตัวหนึ่งในด่านได้นะครับ ก็คือ อ่านะนะ จะมารีวิวโลกของเล่นด้วย ใครใครอยากรู้ว่าไอตัว ดำดำมืดมืดเนี่ยนั่นนะไอเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวโครงโครงกระดูกโครงกระดูกแบนๆนะนั่นแหละ ตัวนั่นแหละ หาเก็บยังไงนะครับ ก็มานี่เลย นี่ มันจะมีตรงนี้ให้เรากดคลิก กดคลิกไปเรื่อยๆ อ่ะเนี่ยมันจะมีเสียงเคาะ แล้วก็ตุ๊บ หล่นลงมา แล้วก็มาเก็บไอ้พวกตัวพวกนี้ได้เลย นี่โครงกระดูกแบนๆนี่ผมว่า อืมเนี่ย มาหาเก็บได้เลยเนี่ย แล้วเนี่ยเราก็ใช้กับไอ้นี่ได้ด้วย เนี่ย ฟาร์มได้เลย จะจะฟาร์มตอนนี้ได้เลย เนี่ย น่าฟาร์มฟาร์มไอ้ไหนได้เลยเนี่ย เอามาใช้ฟาร์มได้เลยนะครับ ถ้ามีตัวดอกไม้ไปเก็บตัวดอกไม้มาแล้วก็ ตะลุยมาตรงด่านของเล่น จากนั้นก็ฟาร์ม ถ้าเกิดอยากได้ตัวนี้ก็ฟาร์มเนี่ยวิธีฟาร์มเนี่ย โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็ กดไลค์ซะถ้าไม่อยากตาย